ก็เจริญพร วันนี้ก็ ทำคลิป เพื่อ เสนอเป็นอารมณ์ปฏิบัติ หรือเป็น ร่องรอย ให้ผู้ปฏิบัติใหม่ได้มีโอกาสได้ เห็นรอย เราก็จะได้พบว่าเราเดินทางมาถูกทางแล้ว ก็คือ ชีวิตของเราส่วนใหญ่เนี่ย ก็ใช้ชีวิตตามปกติของเราไป เป็นปกติของเราอะที่เราว่า เราอยู่ได้ในโลกใบนี้ แต่พอเรา มีความรู้สึกศรัทธาและอยากปฏิบัติ พบกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ได้รับข้อมูลเรื่องสติปัฏฐาน การฝึกหัดปฏิบัติธรรม ใหม่ๆเราก็มักจะตั้งใจมากอะนะ ตั้งใจมากจนมีความรู้สึกเก็บกด ทำแล้วรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจทำแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ สภาวะของ ความสบายอกสบายใจขณะปฏิบัติพบความสุขในการปฏิบัติธรรม เขาบอกปฏิบัติธรรมจะนำสุขมาให้อะไรเงี้ย นั่นเพราะความที่เราตั้งใจมาก เราก็จะเพ่งจี้จ้อง อารมณ์ปฏิบัติเบื้องต้น ก่อนปฏิบัติแล้วก็เผลอ ไปกับอารมณ์ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยที่เขา สร้างผลประโยชน์ เป็นธุรกิจหาเม็ดเงินเข้ามามันเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งรูปทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งเสียง ทั้งสัมผัสทั้ง ระบบความคิด ที่เข้ามาเยื่อยุเชิญชวน มากมาย ทำให้เราได้เผลอแล้วก็หลงไหล ไปกับความที่เขายั่วยุ หรือว่า สร้างภาพลวงโลก โฆษณาชวนเชื่ออะไรพวกนี้ จนเราเผลอไป หาเงินไม่พอใช้แหละ เพราะนี่คือธุรกิจ บางทีก็ เปลี่ยนความผิดเป็นความถูกเช่นเกมกีฬาอย่างเงี้ย ชกมวย บนเวทีถึงตายจนบางทีถึงน็อกเข้าโรงพยาบาลแต่ว่ากฎหมาย ไม่เอาผิด เพราะมีกติกาและเป็นที่ยอมรับว่านี่คือกีฬา แข่งขันฟุตบอล วอลเลย์บอลเทนนิสสารพัดนะ ก็ฝึกกันจน แค่เอาชนะกัน หรือเป็นมืออาชีพ เรียกว่า เล่นกีฬาเพื่อหาเงิน เพราะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเคยทำตามความคุ้นชิน ชอบอะไรก็ไปหาสิ่งนั้นทั้งรูปทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งเสียง เรื่องกามเรื่องกินเรื่องเกียรติ แต่พอปฏิบัติแล้วได้ต้องเจอกับความเป็นปกติ แล้วก็อยู่ตัวเองอย่างเรียบง่าย ให้สังเกตนะพัฒนาคือ มันอยู่กับตัวเองได้อยู่กับกายกับใจได้อย่างเรียบง่าย ไม่ใช่เพ่งจี้จ้องเวลาเคลื่อนมือรู้สึกตัวแล้วไม่ใช่เผลอ ทางตาหูรูปรสกลิ่นเสียงไปตามความคุ้นชินเคยชินเก่าๆตรงนี้ แล้วไม่ใช่คิดกล่อมตัวเองต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ต้องคิดกล่อมนะ ใหม่ๆเก็บกดใช่ไหมปฏิบัติใหม่ๆก่อนปฏิบัติก็กลบเกลื่อนทำอะไรก็กลบเกลื่อน พอเริ่มปฏิบัติก็เพ่งจี้จ้องอย่างนี้ เก็บกด พอ นั่งไม่ไหวก็เดินก็ยืนก็นอนไม่รู้ หาอะไรกินหาอะไรทำก็กลบเกลื่อน มันไม่เจอความเป็นกลาง มันไม่เห็นโลกตามความเป็นจริงเห็นธรรมะธรรมชาติตามความเป็นจริง และเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นด้วยสติปัญญาให้ถูกต้อง นะ เราก็จึงต้องเรียนรู้สภาวะ เวลาปฏิบัติมันเหมือนถูกบังคับเพ่งจี้จ้องมันเป็นยังไง แล้วก็ผ่อนคลายบรรเทาแก้ไขหน่อย ผ่อนผ่อนหย่อนหย่อนให้ จนมันเกิดความพอดีเกิดความสบาย หรือบางทีมันเผลอไปมันสบายมากๆเผลอไปก็ต้องเจตนากำกับนิดนึงกำหนดนิดนึง อย่าทิ้งตัวเจตนากำหนดตัวเบื้องต้น จนมันเกิดการวางใจเนาะ พอจะฟังเข้าใจได้ไหม ไม่ยากไม่ยาก แต่ถ้าจับประเด็นจุดนี้ได้สภาวะกลางๆมันปรากฏสภาวะมันเป็นปกติปรากฏ ตรงนี้แหละบ้านของจิต เราจะรู้สึกเลยปลอดภัยปลอดภัย คิดปั๊บกลับมาได้ รูปรสกลิ่นเสียง รสชาติของโลกวัตถุกามคุณก็ไม่สามารถครอบงำเรา เนี่ยเราก็จะต้อง ฝึกให้เป็น ผู้นี้ที่มีกำลังของสติของสมาธิของปัญญา ก็สังเกตเอานะ สังเกตเอา เพราะฉะนั้นการสังเกตก็จะเป็นเหตุอย่างหนึ่ง สังเกต ทำให้จิตเราเกิดการพัฒนาขึ้นมาก็เรียกธรรมวิจยะการสอดส่องในธรรม คือการสังเกตนั่นแหละ นะ เมื่อเราสังเกตแล้วก็จะได้ข้อสรุป เมื่อใดเมื่อหนึ่งเมื่อถึงเวลา พอเมื่อนั้นปั๊บเราก็จะรู้ว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรม เข้าถึงธรรมมันนำสุขมาให้ ปฏิบัติธรรมท้ายสุดคือมันจะมีความสุขและเป็นความสุขที่อยู่กับตัวเองอย่างเรียบง่าย นะ อย่างอื่นนี่กลายเป็น เรื่องของนอกตัว ทำงานก็มีความสุขเงินก็เหลือคนที่ปฏิบัติธรรมมันจะมีเงินเหลือ นะ มันจะไม่ใช้เงินใช้ทองซื้อความสุข ตรงนี้สำคัญ เราก็จะมีเงินเก็บได้ไว ถึงแม้สถานการณ์ที่เราหาเงินไม่ได้ไม่มีเงินก็สามารถเอาตัวรอดได้ เพราะศีลถ้าเราปกติมันจะนำสุขมาให้ศีลถ้าเรามีศีลก็นำโภคทรัพย์มาให้ อันนี้เป็นอานิสงส์โดยตรงให้พิสูจน์เอา ถ้าเรามีศีลนะศีลจะนำความเย็นมาให้ ใจเราก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องใช้ตังค์ จะใช้ก็ใช้น้อยๆไม่ถึงกับว่าไม่พอใช้ หาเงินชักหน้าไปถึงหลังคงไม่ใช่ นะแล้วคนข้างๆตัวเราจะค่อยเป็นคนที่สงบเย็น จะได้เป็นหมู่คณะกัน เรียกว่ากรรมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม คนปฏิบัติธรรมก็อยู่กับคนปฏิบัติธรรม เป็นอย่างนั้นคนกินเหล้าก็ต้องอยู่กับคนกินเหล้า คนที่ไม่มีความสุขก็พล่านไปหานั่นนี่นู่นเดี๋ยวติดเชื้อโควิด เนาะ สารธรรมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ก็คือให้เราได้หมั่นขยันทำความเพียรแล้วก็สังเกต นะ จนเจอความเป็นกลางเห็นโลกตามความเป็นจริงและเกี่ยวข้องให้ถูกต้องต่อไป วันนี้ก็เจริญในธรรม